สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีเมนูข้าวหมูสับทอดกระเทียมพริกไทยหอมๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมหมูสับ สองร้อย กรัมใส่ถ้วย ใส่ผงปรุงรสรสหมูครึ่งช้อนชาตามลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ใส่กระเทียมป่นหนึ่งช้อนชา ใส่เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่พริกไทยดำเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หลังจากนั้นให้คุณใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมาให้คุณนำขนมปังที่ชุบน้ำให้เปียกแล้วหนึ่งแผ่นใส่ตามลงไปค่ะ และให้คุณใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้คุณพักหมูไว้นานประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อคุณพักหมูครบเวลาแล้วให้คุณนำหมูมาปั้นตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนโดยใช้ไฟปานกลาง และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำหมูที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ และให้คุณทอดหมูให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ณ ตอนนี้หมูสับทอดกระเทียมพริกไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักข้าวสวยใส่จาน ต่อมาให้คุณวางหมูทอดบนข้าวสวย โรยหน้าหมูทอดด้วยผักชีนิดหน่อย และให้คุณเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ